ดิฉัน นางปองชนะการบุญมี ปลัดเทศบาลตำบลนางั่ว ขออนุญาตกราบเรียนรายงานการจัดโครงการอบรมให้ความรู้สิทธิคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
การดูแลและส่งเสริมสุขภาพของผู้พิการนะคะ ถือเป็นภารกิจสำคัญนะคะ ที่ทุกภาคส่วนนะคะ รวมถึงทั้งเทศบาลในด้านการให้ความรู้ความเข้าใจในสิทธิของสวัสดิภาพทางกฎหมายนะคะ ตลอดจนการส่งเสริมอาชีพที่เสริมสร้างรายได้นะคะ
ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพตำบลนางั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เทศบาลตำบลนางั่ว โดยกองสวัสดิการสังคม จัดโครงการอบรมให้ความรู้สิทธิคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนางหนึ่งกมลเกิดดี นายกเทศบาลตำบลนางั่ว เป็นประธานเปิดโครงการ และนายณัฐการ สรลำ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหว หรือทางร่างกายจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมผลักดันและประสานงาน นำผู้พิการกว่า 30 คนเข้าร่วมอบรม โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้คนพิการและผู้ดูแลเข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย และได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งด้านความรู้และทักษะอาชีพ โดยมีนางปองชนการบุญมี ปลัดเทศบาลตำบลนางั่วกล่าวรายงาน ภาคเช้าเป็นการอบรมเชิงวิชาการครอบคลุมสิทธิคนพิการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช 2556 การเข้าถึงกายอุปกรณ์ การรับเงินสงเคราะห์ และการฟื้นฟูสมรรถภาพ ตลอดจนขั้นตอนการทำบัตรประจำตัวคนพิการ และการกู้ยืมเงิน เพื่อประกอบอาชีพจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และกองทุนผู้สูงอายุ โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงบ่ายเป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ พร้อมการแนะแนวด้านบรรจุภัณฑ์และการตลาดเบื้องต้น เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้คนพิการและผู้ดูแล นายณัฐการ เสาละลำ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหว กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ ว่าการอบรมไม่เพียงช่วยเพิ่มความรู้เรื่องสิทธิ แต่ยังสร้างทักษะอาชีพจริงที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นรายได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการในจังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการนี้สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างเทศบาลตำบลนางั่วและสมาคมคนพิการในการขับเคลื่อนนโยบาย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิและมีโอกาสสร้างรายได้และอยู่ในสังคมอย่างเท่าเทียม